สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์นะครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันครบรอบ 30 วันหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เรือหลวงสุโขทัยอับปาง นำมาซึ่งการสูญเสียนะครับทั้งยุทโธปกรณ์และการสูญเสียกำลังพล ก็ต้องเรียนว่า แม้จะผ่านมาแล้ว 30 วันแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนและทุกอย่างก็ยังคลุมเครือ การสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับของกองทัพเรือก็ยังไปไม่ถึงไหน ในฐานะที่ผมทำงานในกรรมาธิการการทหารได้มีการประชุมกับผู้แทนทางกองทัพเรือตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาเราได้มีการขอเอกสารสำคัญไปทั้งหมด 8 อย่าง แต่ถึงวันนี้นะครับผ่านมา 25 วันเราได้รับเอกสารชี้แจงเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้น หนึ่งในเอกสารสำคัญนะครับที่ ต้องการมากที่สุดนั่นก็คือ ประวัติของการ ซ่อมแซมเรือหลวงสุโขทัยย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2540 จนถึงปัจจุบัน ก็ต้องเรียนว่าจากแหล่งข่าวที่เราได้รับรวมถึงการตั้งข้อสังเกตของ ภาคประชาสังคมต่างๆมีการตั้งคำถามเยอะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการ ซ่อมคลีบกันโคลงที่ตกลงแล้วยังถูกติดตั้งและใช้งานอยู่หรือไม่ หรือจะเป็นตัวถังเรือบริเวณใต้ผิวน้ำที่ซ่อมได้อย่างเป็นมาตรฐานเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า รวมถึงแบริ่งที่จะเป็นตัวรองรับเพลาจักรของเรือ สิ่งเหล่านี้จะสะท้อนให้เห็นครับว่าการซ่อมบำรุง เรือหลวงสุโขทัยนั้นอยู่ในสภาพที่ให้เรือมีความพร้อมในการใช้งานตลอดเวลาหรือไม่ ในวันพฤหัสที่จะมาถึงนี้ครับทางกรรมาธิการการทหารได้เชิญผู้แทนจากกองทัพเรือเพื่อที่จะมาชี้แจงความคืบหน้าของการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับรวมถึงภารกิจในการค้นหาผู้สูญหาย ก็ต้องเรียนครับว่าหากเรายังคงไม่ได้รับความชัดเจนเรายังคงไม่ได้รับเอกสารหรือคำอธิบายต่างๆของกองทัพเรือ ประเด็นเรื่องของเรือหลวงอับปางสุโขทัยก็จะต้องถูกหยิบยกขึ้นมาในการอภิปราย ทั่วไป ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 152 แน่นอน ผมต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าแม้ว่าการอภิปรายครั้งนี้ จะไม่มีการ ลงมติ แม้ว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นเพียงแค่การ ซักถาม ให้และให้คำเสนอแนะ แต่ด้วยความล้มเหลวด้วยความผิดพลาดของรัฐบาลประยุทธ์ ดังนั้นการอภิปรายครั้งนี้จึงไม่ต่างอะไรกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นี่จะเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายของพรรคก้าวไกลในฐานะ พรรคร่วมฝ่ายค้าน ในการตรวจสอบรัฐบาล ในปลายสมัยรัฐบาลนี้ แม้จะไม่มีการลงมติในสภา แต่ผมเชื่อมั่นครับว่า ผลพวงจากการอภิปราย ผลพวงจากการทำงานของเรา จะสะท้อนไปสู่การเลือกตั้ง และพี่น้องประชาชนครับจะเป็นผู้พิพากษารัฐบาลประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีในชุดครม.นี้ครับ